รีบเอาพงศาวลีมาดูสิอาลักษ์
พะยะค่ะ ฝ่าบาท
อ่านสิ
พะยะค่ะ ฮั่นเกงเต้มีโอรสสิบสี่องค์ ตงสารเชงอ๋อง เล่าเสงเป็นองค์ที่เจ็ด เล่าเสงมีบุตรชื่อเล่าเจิน บุตรเล่าเจินชื่อเล่าอัง บุตรเล่าอังชื่อเล่าลู่ บุตรเล่าลู่ชื่อเล่าเลี่ยน บุตรเล่าเลี่ยนชื่อเล่าอิง บุตรเล่าอิงชื่อเล่าเจี้ยน บุตรเล่าเจี้ยนชื่อเล่าอาย เล่าอายมีบุตรชื่อเล่าเสียน เล่าเสียนมีบุตรชื่อเล่าซูเล่าซูมีบุตรชื่อเล่าอี้ เล่าอี้มีบุตรชื่อเล่าปี้ บุตรเล่าปี้ชื่อเล่าตา เล่าตามีบุตรชื่อเล่าปู้อี เล่าปู้อีมีบุตรชื่อเล่าหุ้ย เล่าหุ้ยมีบุตรชื่อเล่าฉอง บุตรเล่าฉองชื่อเล่าเหง เล่าปีคือบุตรชายของเล่าเหง